มานอกสายตาโกลเด้นบอยทีมภูธรจากแดนอีสานแบกฝัน 300 กว่ากิโลสู่เมืองชาละวัน
เบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้หลุดมาแล้วจ่ายก่อนจะยิงลูกนี้บอลย้อยๆเข้าไปครับให้โกลเด้นบอยนำเป็น2-1
วงการฟุตบอลไทยยุคก่อนหน้านี้อาจจะบอกได้เลยว่าทีมลูกหนังระดับภูธรน้อยทีมนักที่จะก้าวเข้ามาเป็นแชมป์ยังถิ่นเมืองหลวงไม่ใช่ว่าขีดความสามารถของเด็กบ้านนอกจะสู้ไม่ได้หากแต่เป็นเพราะเด็กๆเก่งในต่างจังหวัดถูกคัดเลือกเข้าสู่โรงเรียนดังในเมืองกรุงไปเกือบหมดแล้ว
รับบอลส่งบอลดีกว่านี้ เพิ่มชั้นในการรับบอลดีๆสแกนด้วยสแกนด้วย
ทว่าเมื่อยุคสมัยผันเปลี่ยนไปปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของโค้ชมากขึ้นหลักสูตรอบรมไลเซนได้มาตรฐานตามฟีฟ่าและ AFC ทำให้ความเป็นโค้ชถูกเบิกเนตรนำมาสอนเด็กๆได้อย่างถูกต้องเข้าใจและเข้าถึงเด็กๆมากยิ่งขึ้น โกลเด้นบอยมีความเป็นมาอย่างไรโค้ชเทิดกฤษณพงศ์ศรีจันทร์อดีตนักเตะเยาวชนของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนได้กล่าวว่า โกลเด้นบอย Academy เราเน้นการฝึกสอนแบบ Individual Football Skill Academy เรามีความชัดเจนคือไม่ได้ใช้ระบบคัดตัวผู้ปกครองใครอยากส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนต้องเสียเงินเรียนแต่ก็ไม่ได้เป็น Academy ฟุตบอลแบบธุรกิจจ๋าพวกเรามีอุดมการณ์ในการฝึกสอนเด็กๆใครจะมาที่นี่ต้องอยู่ภายใต้ปรัชญาของพวกเราก็คือความมีน้ำหนึ่งอันเดียวกันและมีความเสมอภาคเราจะไม่สอนฟุตบอลแบบเอาใจคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ว่าคุณมาทำดีกับผมต้องเอาใจลูกคุณเป็นการตอบแทนซึ่งไม่ใช่ปรัชญาของทีมเราแน่นอน ผมคิดว่าเด็กในวัยนี้ยังไม่รู้แท็กติกการเล่นเหมือนผู้ใหญ่ดังนั้นเราจึงยังไม่เน้นแต่จะมาใส่ในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวให้เป็นเลิศ ball control เกมรุกรับต้องทำอย่างไรให้เด็กได้ใช้จินตนาการให้ได้มากที่สุดและที่สำคัญต้องมีสมาธิด้วยเด็กๆใน Academy ของเราส่วนใหญ่เป็นน้องๆในละแวกต่างอำเภอในจังหวัดเลยรวมถึงอำเภอใกล้ๆจากจังหวัดขอนแก่นอย่างชุมแพมีเด็ก 3-4 คนที่ผู้ปกครองไว้ใจและสนับสนุนให้มากินอยู่ซ้อมใน Academy ของพวกเรา อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเต้ยในภาคภูธรแต่รายการ Thailand Championship ที่พิจิตรนั้นโค้ชเทิดยอมรับว่าไม่กล้าตั้งเป้าจะไปถึงแชมป์ขอแค่พาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์ถึงรอบ 8 ทีมก็น่าจะพอใจแล้ว แน่นอนว่าแชมป์ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพคือใบเบิกทางให้น้องๆใน Academy ไปคัดติดสโมสรฟุตบอลอาชีพดังๆรวมถึงโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพที่ให้การสนับสนุนฟุตบอลอย่างจริงจังก็เปิดโอกาสให้ไปได้เลยโดย Academy ไม่ได้เซ็นสัญญาผูกมัดเอาไว้ดังนั้นมีโอกาสที่ดีกว่าก็พร้อมจะส่งเสริม จับตาและห้ามประมาททีมนี้โกลเด้นบอยสุทธิสินจากจังหวัดเลย
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ